พี่นะคะชื่อส่องนภาอุทัยมงคลหรือพี่ต้อมนะคะเป็นผู้จัดการร้านนวการค้าวัสดุก่อสร้างร้านนวการค้าวัสดุก่อสร้างของเรานะคะเป็นสาขาที่2นะคะส่วนสาขาแรกนะคะชื่อร้านสัตย์สินไทยค้าวัตถุก่อสร้างอยู่3แยกสนามบินน้ำเดิมเป็นร้านขายไม้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะต่อมาได้แต่งตั้งเป็นร้านผู้แทนจำหน่ายสินค้า SCG จวบจนถึงปัจจุบันดำเนินกิจการมาเป็นเวลา 74 ปีแล้วนะคะ ต่อมานะคะคุณไพโรจน์นพทิพย์กังวานซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาของบริษัทจึงได้ก่อตั้งบริษัทนวการค้าวัสดุก่อสร้างดำเนินกิจการมาถึงณวันนี้เป็นเวลา 34 ปี ซึ่งทั้งสองสาขาเรานะคะใช้หลักการดำเนินงานคือคุณภาพคู่คุณธรรม คือเรานะคะเป็นผู้แทนจำหน่ายสินค้า SCG คำว่าสินค้าหลักนะคะก็คือกลุ่มงานปูนนะคะหลังคาฝาฝ้านะคะสมาร์ทบอร์ดสมาร์ทวูดเนี่ยเราขายหมดเลยนะคะโดยที่เป็นแบรนด์ SCG แต่ไม่เท่านั้นค่ะทางบริการของเราเนี่ยมีตั้งแต่เสาเข็ม นะคะแผ่นพื้นนะคะ ตัวในกลุ่มของงานคอนกรีตนะคะอันนี้เราก็จัดจำหน่ายนะคะแล้วก็กลุ่มในงานของสถาปัตย์เราก็มีจำหน่ายหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นยิปซัมกระเบื้องเซรามิกสุขภัณฑ์ไม้พื้นที่ใช้ชั้นบนหรือชั้นล่างเป็นไม้พื้น SPC หรือเป็น ลามิเนต นะคะซึ่งณวันนี้เองผลิตภัณฑ์พวกนี้มีค่อนข้างเยอะมากรวมถึงประตูหน้าต่างเราก็มีจำหน่ายทั้งหมดเลยนะคะและยุคนี้นะคะยังมีในเรื่องของโซลาร์เซลล์ที่เรามีบริการด้วยนะคะมี Active Airflow นะคะการบริการในเรื่องของการที่ทำในเรื่องของอากาศในบ้านแล้วก็มีระบบพวกนี้บริการเพิ่มขึ้นค่ะส่วนสินค้าฮาร์ดแวร์สินค้าตกแต่งวัสดุอื่นๆนะคะเราก็มีหลากหลายแบรนด์เรายึดตามความต้องการของทางลูกค้าเป็นหลักค่ะใช่ค่ะทั้งหมดเลยเนาะคุณภาพของการใช้งานวัตถุประสงค์ต่างๆเพราะงานก่อสร้างทุกวันนี้อุปกรณ์ต่างๆนะคะจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาในการใช้ในการทำงานของทางลูกค้าเป็นหลักค่ะ คือการที่เรารับบริการถอดแบบให้ลูกค้านะคะเนื่องจากว่าเรามีการรับประกันถ้าเกิดกรณีลูกค้าเนี่ยใช้บริการติดตั้งโดย SCG ซึ่งเราจะมีการรับประกันให้ 2-5 ปีอยู่แล้วนั้นการที่เราถอดแบบนะคะเราก็จะคำนวณออกมาครบเลยว่าอุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างทั้งในเรื่องของการร้อนนะคะการร้อนการรั่วนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แหละมันจะอยู่ในส่วนหนึ่งของการรับประกันได้ความรวดเร็วเพราะเรามีทีมงานมืออาชีพนะคะคำนวณแบบสามารถเสนอราคาลูกค้าได้ภายใน1วันนะคะและด้วยที่ว่าติดตั้งโดย SCG รับประกันโดยแบรนด์ SCG ลูกค้าต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะส่วนบริการที่ 2 จะเป็น Landscapepro Landscapepro ตัวนี้จะเป็นการจัดจำหน่ายกระเบื้องปูทางเท้านะคะและอุปกรณ์การจัดสวนทั้งหมดนะคะที่อยู่ในพื้นที่ที่โชว์อยู่ที่ร้านนี้นะคะ ค่ะโดยที่เราเองก็มีการรับบริการที่ ออกแบบให้ลูกค้าถ้ามีพื้นที่เริ่มต้นนะคะที่ 50 ตารางเมตรนะคะและมีช่างบริการติดตั้งด้วยนะคะ
ครับค่อนข้างประทับใจครับเพราะทีมงานโดยเฉพาะ น้องที่รับดูแลผมอยู่เนี่ยเขาก็สื่อสารทั้งโทรศัพท์ทั้งไลน์ได้ตลอดเวลาครับพอเวลามีปัญหาเขาก็ช่วยตามงานช่วยประสานให้ครับที่นี่เขาก็ มีจุดแข็งก็คือราคาดีและมีสต็อกครับแล้วก็จุดสำคัญของที่นี่ก็คืออย่างผู้รับเหมาบางคนเนี่ยก็คืออย่างผมเนี่ยผมใช้บัตรเครดิตจ่ายได้
ก็โดยมากจะเป็นพวกกระเบื้องพวกอะไรต่ออะไรพวกนี้พวกปูน ไปฮะเคยไปดูหน้างานผมไปช่วยแนะนำอะไรต่ออะไรก็เคย ทั้งนี้ อย่างอะไรอย่างเงี้ยก็คือ20 ปีก็อยู่กันมันอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่าเห็นว่าเป็นร้านใหญ่ น่าจะบริการดีด้วยอะไรทุกๆอย่างก็เลยเลือกที่นี่
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ เพราะว่าพนักงานน่ารักแล้วก็คนส่งก็น่ารักด้วย ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเคยมาอ๋อซื้อไปแล้วรอบนึงก็เลย
ซื้อไปแล้วรอบหนึ่ง
รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เลยมาที่นี่ต่อ
ของเลยครับของได้ครบครับทุกอย่างตรงตามเวลาทุกอย่าง ผมใช้บริการที่นี่มานานแล้วปลูกเองก็ให้ช่างมาทำนะครับเสร็จแล้วก็ซื้อจากที่นี่นะฮะ แล้วก็ซื้อหลังคาซื้อจากที่นี่เกือบตลอดนะครับ ที่นี่แหละครับ การบริการของพนักงานค่อนข้างจะใส่ใจ นะครับแล้วพูดจาดีนะครับ มีความเป็นกันเองเป็นมิตรกับลูกค้า
นวการนะคะเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเราเปิดบริการตามปกตินะคะยกเว้นเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์เท่านั้นค่ะเราก็จะมีนะคะติดต่อได้ทางโทรศัพท์นะคะแล้วเรายังจะมี LINE แอดนะคะและก็ยังมี Facebook นะคะภายใต้คำว่า Housing Expert นวการค้าวัสดุก่อสร้างค่ะ